ครับทริปนี้กระผมหนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมดอกไม้ป่า ดอกไม้ปลายฝนนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ชุดสุดท้ายนะครับที่ออกมาปลายฝนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นดอกไม้ช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเองนะครับ ครับนี่ก็คือดอกว่าชะอำนะครับ สีม่วงนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นเอื้องคำหินนะครับ หรือว่าเหลืองพิสมรนะครับ ก็มีหลายชื่อเรียกนะครับนะก็ติดตามด้วยสลัดจันทรสีม่วงตามสนามหญ้าเลยนะครับ แล้วกลุ่มดุสีตานั่นนะครับ แต่ก็รู้สึกจะมีสลัดจันทรเยอะเลยนะครับอ่านี่นักท่องเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวชมกันนะก็ทักทายนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ดอกไม้กลุ่มนี้ครับก็อยู่บริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจุดที่เส้นทางเดินเที่ยวกันนะครับ สีเหลืองนะครับ เหลืองพิสมรเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ มีกระจัดกระจายนะครับ อยู่ทั่วไปเลยนะครับ บริเวณเส้นทางเดินเท้านะครับ แต่กลุ่มดุสีตาหรือสลัดจันทรเนี่ยครับก็มีประปรายเป็นช่วงๆนะครับอยู่กับสนามหญ้าพวกมอสอะไรต่างๆนะครับที่ขึ้นตามลานหินนะครับ เอื้องนวลจันทร์เหลืองพิสมรนะครับ แล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนจะถนัดเรียกชื่อไหนนะครับ พันไม้แต่ละชนิดนะครับ ก็มีหลายชื่อ เจ็ดแปด ชื่อก็มีนะครับพันไม้แต่ละชนิด แล้วก็หลังจากหลุดดอกไม้ปลายฝนกลุ่มนี้ไปนะครับ ก็คงจะเป็นซากุระเมืองไทยนะครับ ดอกไม้บนภูลมโลนะครับ ที่จะบานช่วงหนาวนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ชุดใหม่นะครับ ก็ผลัดกันเข้าไปเดินนะครับ ที่บริเวณหินปุ่มผาชูธงนะฮะก็มีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับที่คอยให้การบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ ภาพนี้ผมถ่ายที่บริเวณลานอเนกประสงค์นะครับซันแคลกนะครับ ซึ่งเป็น background อยู่ข้างหลังนะครับ ก็เป็นดอกสลัดจันทรนะครับ ที่ขึ้นตามสนามหญ้าบนลานหินอเนกประสงค์ครับดอกสลัดจันทรนะครับ สีม่วงๆแบบนี้แหละครับ ขึ้นมาแรกเนี่ยก็จะเป็นเพียงช่อขึ้นมานิดเดียวนะครับ เป็นกลีบคล้ายมะเฟืองนะฮะพอแก่ตัวมาก็จะเป็นแตกช่อดอกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เป็นช่อๆขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าสลัดจันทรนะครับ คล้ายกันกับดุสีตา แต่ถ้าดุสีตาจะเข้มกว่านี้นะครับ แต่ก็มีไม่มากนักดุสีตาครับ ส่วนมากโดดเด่นก็สลัดจันทรครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะครับอ่ะก็ชมธรรมชาติกันนะครับ ตามเส้นทางเดินเข้าไปที่ ลานหินปุ่มนะครับ ครับบางก็เริ่มเดินออกกันนะครับ บริเวณนี้ครับก็มีดอกเทียนน้ำหรือเทียนภูหลวงนะครับ เอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยวกระผมหนุ่มเสือนำภาพสวยๆฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม
ขอติดตามขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่าน สวัสดีครับ